วันนี้พามาชม อุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้านนะครับ อยู่ที่ วัด หินแท่นลำภาชีครับกาญจนบุรีนะครับ และนี่ก็คืออุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้าน ของวัดหินแท่นลำภาชีนะครับ เดี๋ยวเราชมประติมากรรมสวยๆหน้าวัดนี้แล้วก็ ไปไหว้หลวงพ่อทันใจอยู่ด้านในวัดนะครับ แล้วก็เข้าไป ชมในพระอุโบสถกันครับ ไปชมกันเลยครับ ซึ่งวัดหินแท่นลำภาชีนี้ก็ตั้งอยู่ที่บ้านหินแท่น ตำบลหนองไผ่ครับอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นี่เป็นอีกด้านหนึ่งของ อุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้านนะครับ สวยงามประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัด หินแท่น ลำภาชี อยู่อำเภอ ด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นวัดสวยงามมากเลย เป็นโบสถ์พระโบสถสำเภา ร้อยล้านนะครับ แล้วก็มีเรืออนันตนาคราช ราชลักษมี ภายในด้านหน้าก็สวยงามประมาณนี้เลย ซุ้มประตูก็อลังการมาก ด้านหน้าก็จะมีองค์ สมเด็จโตพรหมรังสีครับ ป้ายขนาดใหญ่คณะศรัทธาบารมี ปู่โตผู้สร้าง คณะกรรมการ เป็นโบสถ์สีขาวนะ สวยงามมากใหญ่โตครับเป็นรูปเรือครับ โบสถ์สำเภาร้อยล้านนะ อุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้านนะครับ อืม ถ่ายรูปเหรอ แหม่ ทำเท่ๆหน่อยนะ ผมไปแอบถ่ายนะจะมองเห็นเหรอ ถ่ายเห็นโบสถ์ดิ เออ อืมทางนี้หน่อย อืม อีก เออ เอา ไปครับไปชมด้านในกันกว้างขวางมาก ใบเสมาเขาเขียนว่าศรัทธาปู่โตนะ แค่ไปด้านในด้านหน้านี่ก็สวยแล้วครับ อุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้านนะครับชื่อเขา ด้านบริเวณข้างๆพระอุโบสถก็กว้างขวาง นี่ก็จะเป็นเรือสำเภานะเป็นเรือนะ สีขาวครับผมสวยงามมาก โบสถ์สำเภาแก้วร้อยล้านของวัด แท่นลำภาชีนะ อำเภอ ด่านมะขามเตี้ยครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับผม ก็สีขาวสวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็มีพญายักษ์ อยู่หนึ่งตนนะครับ เรือขนาบข้างพระอุโบสถนี้เขามีชื่อนะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีชื่ออะไร เป็นเรือพญานาค ห้าเศียรนะ ชื่อว่า เรืออนันตนาคราชราชกุมารี ก็สวยงามประมาณนี้เลย ก็ยาวไปนู่นเลยนะ บนเรือก็จะมีพระพุทธรูป ปางต่างๆนะครับ ยาวไปยันนู่นเลย พระอุโบสถก็จะสวยๆพันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในนะ ไปได้พระข้างในกันครับ เดี๋ยวมาชมด้านนอกต่อ ไปไหนเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน ด้านบนเป็นพุทธโสธรนะ ด้านหน้าก็มีพุทธรูป ปางยืน ถอดรองเท้าก่อน เดินไปชมด้านในครับ กรุณาแต่งกายให้สุภาพ นุ่งสั้นไม่ถึงเข่า ห่มผ้าเหี่ยมก่อนเข้าโบสถ์นะ ข้างในก็ใหญ่โตมากเลย
เดี๋ยวไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระปิดทองกันครับ ไหว้พระปิดทองเรียบร้อยแล้วก็เราก็ชมบรรยากาศแล้วก็ความสวยงามภายใน พระอุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้านกันนะครับ ซึ่งภายในและภายนอกของ พระอุโบสถสำเภาร้อยล้านนี่ก็จะเน้นสีขาวนะครับ หมายถึงพระพุทธเจ้าผู้ ทรงคุณประเสริฐที่เป็นประกายไปทั่วโลกและจักรวาลนะครับ
ด้านนี้เป็นรอยเทียนวันเกิดนะครับ มีทุกสีมีทุกวันนะ เราจะไปดูด้านในครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โพเงินโพทองแล้วก็เขียนชื่อทำบุญนะครับ นี่เป็นด้านในพระโบสถ สำเภาแก้วร้อยล้านนะครับของวัด แท่นลำภาชีครับผม ด้านในองค์พระประธานก็สวยงามมากครับ โบสถ์ก็เป็นสีขาวนะครับ สวยงามสะอาดตานะครับ เข้ามาด้านในก็ กว้างมากเลย ด้านนอกก็สวยครับ ด้านในก็งามครับ ตรงนี้เป็นองค์พระประธานในพระโบสถ ยังมองชื่อไม่เห็นนะครับผม เรื่องอารามสวยงามนะ พระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับ ประดิษฐานอยู่ในพระโบสถนะครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ตรงนี้ก็เป็น พุทธรูปปางต่างๆนะ พระพุทธรัตนมณีศรีโสธรนะ พระพุทธรัตนมณีศรีโสธร สวยงาม สวยงามมากเลย ภายในอุโบสถก็จะมีการถวายสังฆทานนะครับ ก็จะมีพระสงฆ์มา คอยรับถวายสังฆทานและญาติโยมนะ ก็วันนี้วันธรรมดานะ วันอังคาร ประชาชนเยอะมากเลย ภายในอุโบสถก็ กว้างขวางครับทาด้วยสีขาว ก็พระประธานสีทองนะ สวยงามมากเลยครับ วัดแท่นลำภาชี อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีครับผม เดี๋ยวไปดูด้านนอกกัน นี่เป็นบริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้านนะครับ ของวัดหินแท่นลำภาชี อยู่อำเภอด่านมะขามเตี้ยครับ จังหวัดกาญจนบุรี ด้านหน้าพระอุโบสถก็มีองค์สมเด็จโตพรหมรังสีครับ อยู่ด้านหน้าเลย ทีนี้เราจะไปดูด้านข้างๆนะ สอง สองฝากของพระอุโบสถก็จะมีเรือนะ มีเรือพญานาคนะครับ มีอยู่สองด้านเลย ก็จะมีชื่อ ดูลำนี้ชื่ออะไร ลำทางซ้ายนี่ชื่อ เรืออนันตนาคราช ลักษมี เรืออนันตนาคราช ลักษมีครับ ถนนก็มีชื่อนะ ไปมาเมื่อกี้นี้แหละ เราเดินไปชมพระอุโบสถกัน ด้านข้างนะ ด้านในก็สวยงามมาก ด้านนอกก็จะเป็น สีขาวครับ ฐานก็จะเป็นเรือสำเภานะ เป็นฐานเรือ ชื่อก็ ชื่อว่า พระอุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้าน จะเป็นสีขาว สีขาวสะอาดตานะครับ หัวมุมด้านข้างหน้าก็จะเป็น ที่เข้ามาตอนแรกก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วทางด้านนี้ ก็จะเป็น หลวงพ่อบ้านแหลมนะ ก็ประดิษฐานไว้ บนจั่วเลยครับ ไปเสมาก็จะเขียนว่าศรัทธาปูโต ด้านหลังก็มียักษ์ มีพญายักษ์หนึ่งตนเดี๋ยวเราไปดูกัน มีสี่ตนนะครับสี่มุมครับพญายักษ์ แต่ด้านหน้านั้นไม่มีชื่อนะครับ ด้านหลังก็เป็นพุทธรูป ทรงเครื่องนะสีขาวสวยงาม สี่มุมก็จะมีท้าวทศรถ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าววิรุฬปักษ์นะ รักษาสี่ อีกทิศหนึ่งคือ ท้าววิรุฬหก อยู่ตามมุมเนี่ยนะครับ ทางด้านท้ายพระอุโบสถนี้ก็ บนจั่วก็ประดิษฐานพระสมเด็จปกโพครับ อยู่ด้านบนครับ อยู่บนจั่วครับ สมเด็จปกโพ แล้วจะมีใบเสมาอยู่ ทุกด้าน ตรงนี้ก็เป็น พญายักษ์เหมือนกัน พญายักษ์ สี่ตนรักษาสี่ทิศ นี่เป็นด้านรอบๆพระอุโบสถครับ ด้านนี้ด้านบนจั่วของพระอุโบสถก็จะเป็น หลวงพ่อบุญทัน ปางนาคปกครับชื่อว่าหลวงพ่อบุญทัน โน่นนะครับอยู่บน หน้าจั่วนะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม วันนี้ก็ขอจบ คลิป มาเที่ยวไหว้พระที่วัด หินแท่นลำภาชีครับ อยู่ด่านมะขามเตี้ยนะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ จุดเด่นแลนด์มาร์คของที่นี่ก็คือนี่แหละครับ สำเภาแก้วร้อยล้านครับอุโบสถนะ อุโบสถสำเภาแก้วร้อยล้านนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนธรรมดาพาเที่ยวนะครับจะได้มีกำลังใจได้ พาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมวัดสวยๆที่อื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ